สวัสดีครับผมสิงห์เท่าวันนี้มา sweep picking กันชุดที่ 2 ต่ออีก ในรูปของคอร์ดที่ผมเล่นไปที่คอร์ด B minor 7เริ่มที่สาย5 fret 2พลิกดีดขึ้น นิ้วก้อยมา fret 5ของสาย5ดีดลง นิ้วนาง fret ที่ 4 ของสาย 4ดีดลง นิ้วชี้สาย3 fret 2ดีดลง แล้วก็มาจบที่นิ้วนางช่องที่ 4 สาย 3ดีดขึ้นเอามารวมกัน แล้วเราก็มาชุดไล่ลง ชุดที่ 2 ขึ้น ลง มารูปของคอร์ด B minor จบที่นิ้วก้อยเฟส 5พอไล่ขึ้นก็เหมือนกันทิศทางไล่ขึ้นลง ขึ้น 3โอเคครับ